เช้าวันที่ 3 มิถุนายน 2568 ที่บริเวณลานหน้าเสาธง ศาลากลางจังหวัดสงขลา พันเอก ธนุต พิศาลสิทธิวัฒน์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลา ส่วนหน้า ฝ่ายทหาร เป็นผู้แทนพลตรี ปกรณ์ จันทรโชตะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 เข้าร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 ในการนี้ได้รับความเมตตาจากพระโสภณวราภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสงขลา เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ปฐมาวาส พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีนายโชตินรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนางปวีริสา เกิดสม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ตำรวจ และประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียง โดยในพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะ หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นพระสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีการถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวน 48 รูป และได้อนุโมทนาให้พรแก่ผู้ร่วมพิธี ต่อจากนั้นประธานในพิธีได้นำประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งตามลำดับ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่อง เพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุขแก่พสกนิกร และส่งเสริมความเจริญมั่นคงของประเทศชาติ จังหวัดสงขลา ขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ร่วมกันจัดโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมเครื่องราชสักการะ ณ อาคารสำนักงานและสถานที่พักอาศัย ตกแต่งประดับผ้าระบายสีม่วง สีเหลือง และประดับไฟให้สวยงามตลอดเดือนมิถุนายน 2568 เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้